ชุดใหญ่จากเกาะหมุยกินไม่หมดก็ปลูกนะเจ้าค่ะเอาแนวมันเจ้าค่ะ ขึ้นเคียงมา
บ่เอาไว้วัดอื่นน้ำตี
ไม่เจ้าค่ะจะทำวัดนี้ให้หมดไปเลยเจ้าค่ะ
วัดนี้เมดมองใส่ละแม่
มีที่ใส่เจ้าค่ะ
ใส่ใส่ละผมบ่ได้เอายามมามื้อนี้
นิกลมอาตมาก้มลงสิเจ้าค่ะ
หืม
นิกลมก้มลงเจ้าค่ะ ก้มลงน่ะที่ใส่เยอะแยะเฮ้ยนี่นี่นี่ คนโตเน้นเตนเลย อ๋อ
เป็นได้เถา
คือเหม็นสั่งพอสั่งเมมึงแถะเป็นหยังบ่ดิ
ใส่บาตรพระก็ถอดเกือบใส่ได้ไปหยังนั่น
อยากได้เกือบ
ทำบุญรถเถา
สิบเก้าบาทก็เบ้าจักกาซื้อ
ทำบุญรถเถาฮะเทียได้บุญ
ให้ก็ได้ภาษาเกือบซื้อ
นี่ ผมมาตายหยังมันเนี่ย
เอา ก็หลวงพี่มาถอดเกือบใส่บาทนี่ไปออกผัดวาไหม
ไปบอกเจ้าถอดเกือบไว้แหละย่างตีนเป้ามาใส่บาตร
แม่นบ่
เออ พึกเทก็ที่บอกคาบเกือบใส่บาตรนี่มันนี่
เออ
เงียวมังนี่มันมีคนนะเถ่านะมีแตะผ่าดอกเงียวหล่นละ
เออเออฝ่าเอาเงี้ยว ฝ่าเอาเงี้ยวเงี้ยวลูกสิเงี้ยวเสียผาเร็วเร็วเร็ว
สุดไปลูกสุดละดิ
รู้สึกจะเป็นเจ้าของบริษัทอูมามิด้วยเจ้าค่ะ
มันได้สองผัวแล้ว
รถเที่ยวเขาน่ะ
ไอ้ไม่ใช่
เขาผู้งามเนาะ
ผงนัว
นี่ยังผงนวด
ผงชูรสเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ซื้อวางไหนแบรนด์ญี่ปุ่นน่ะนะ
แต่ญี่ปุ่น
อืม
ชื่อ ฮูชิกุนิ
หูขี่กูนี่มันจะว่า หัวซื้อหูขี่กับบอกคนนั่งอีผีมึงเอ้ย
บินด่วนมาจากเกาะหมุยตั้งใจจะมาทำบุญโดยเฉพาะวันนี้มีของดีของแท้จากเกาะหมุยจะมาทำบุญ
อืม
รอสักครู่นะเจ้าค่ะ
อืม
รอ
เขียวพื้นเขียวได้เขียวดีแท้ ยางเร็วๆในเพียงล่ะ เป็นตะสั่ง เกี่ยวพื้น ลูกเกี่ยวคนตะเดือกตะตีหนึ่งตีสองหมุนตัว
ไม่หยังไปดิ
สิแม่นหยังกับเจ้านั่นแล้ว
ให้เขียว
เจ้านั่นแล้วลูกตะตีหนึ่งตีสองลูกตะเดือกยังกระดอกกระเดียแท้
เอาลูกตาเด็กก็จะถือว่าเขียวทันที
ก็เกี่ยวกันตัว
โอ้ย
ลูกว่าลูกซื่อๆทั้งจมทั้งปล่อย
ข่อยบ่ได้จมได้ปล่อย
เจ้าเฮ็ดหยังขัน
ฮันลาข่อยสวดมนต์
เฮ้ย
<laughs> นี่
ไม่หยัง
ข่อยลุกตาตาเศร้าเด็กเด็กเดินเดินนี่เด้อ
ไปดัง
ข่อยย่านบะหันทำบุญทำทานใส่บาตรพระ
เฮ้ย
โอ้ย
ลูกตีห้าหกโมงกับท่านดอกพระเพิ่นบ่มาแตะเช้าไปนั่งดอกบิณฑบาตนั่นน่ะ
ตาเศร้าโพดสมุพันสันตะเด็กเด็กมุนตัวพระเพันฟ้าไปให้ไปหน้า
เฮ้ย
โอ้ยว่าแมนตี
พระบ้านไหนไปให้ไปหน้าไม่หยัง
<laughs> นี่ บ่ตั้งมาเว้านั่นเว้านี่เด้อ
ไปหยัง
แนวบอกแนวสั่งนั่นได้ไปล่ะคะ
บอกหยัง
เอา เท่าพี่ฮานี่แม่
แบ่ง
บอกซื้อผงชูรสซื้อผงชูรส
อีหยังก็
ผงชูรส
ซื้อมือก้อนนี่สามพันกำเดียวใส่เบิดหรอบ่
เบิดไปแห้งเด้อ
เอาป้าดเอาไปเห็นหนังมันจังเบิด
ใส่ตามบักฮุงเทียหนึ่ง
เอา
เหลียจากตามบักฮุงข่อยก็ใส่มาเข่า
เอา
เหลียจากมาเข่าข่อยก็ห้อยใส่บอนนอน
เจ้าไปห้อยเห็นหยังบ่อนนอนผงสู้หลุด
เอาเจ้าวานนอนน้ำข่อยบ่แสบบ่นัวเนาะ
เฮ้ย
ก็ห้อยใส่อินตัว
แม่นสิห้อยทองคำก็คือเก่าละนอนน้ำเจ้านั่นน่ะ
เย้ย
เว้าไรเถอะ
ตะกี้คือว่าเขานี่สาวซาสาวซาแท้เนาะ
ซาทางไหนล่ะอีแม่
ว่าข่อยหีเขี้ยวสิ
เฮ้ย
น้ำกูวุ่นบึ้นพุ่นตัว
อีหยังน้ำวุ่นวุ่น
น้ำหากินกูนี่เร็ว <laughs> อย่าเด้
ไปหยัง
หาเลี้ยงผิดกับข่อยนี่คิดฮอดแฟนเก่ากิ๊กเก่าเจ้าของดอกเต้
ผู้ใดอีกล่ะ
เย้ย มึงอย่าเด้
ผู้ใดจีเก่าอ่ะ
อีหน่อยนั่นเด้
เฮ้ย
มันไปเห็นงานที่เกาะสมุยปุ่นป่านนี่นะคะมันเป็นโรคเอดส์ตายหงตายหาบ่แห้งละ
ก็เรื่องของเขาแล้วไปคนละทางบ่แห้งสิมาเว้าหาเขาเฮ็ดหยัง
เท่านี้เอ้ย
เป็นหยัง
ถ้ามันบ่ตายเด้อผลบุญผู้ใครมาทำบุญทำทานมื้อนี้
เป็นหยัง
ให้รถสิบล้อหรือว่ารถพ่วงเหยียบพ่อมันตายใช่ไหมซาถูก
นั่นไปแซงเขาเขาน้อยมันก็เข้าเจ้าของตัว
เจ้าได้ลืมมัน
Hi. Hello.
ไม่ยังบ่ได้
I love you. I want go with you.
มามาใส่บาตรมาใส่บาตร
พ่อมู
ฮะ
มาตักบาตร
ติ พ่อมูติเท่า
โอเค
อีแห้งหัวมึง อีห่าตกตับตกไตตกสะทุมไง เบ้ามาพ่อว่าอีห่ามึงเท่าได้
ไปยัง
เมียบ้านเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเมื่อจังไหนบ้านไหนใส่บาตรอยู่
บ่ใส่ขดพอขดแม่ละบามือเนี่ย
เนี่ย
ผัวมาพ่อกี่เก่าเป็นเก่าบ่นี่หมาจะจะพี่ร้อนใส่ละค่าบาทน่ะ
เฮ้ยบอกไปทั่วที่ทั่วแดนสงบจิตสงบใจแน่มาทำบุญเขาก็มาแต่พ่อเขาเกี่ยวอย่างกับข่อย
ไปบ้านจะขอขอดพ่อขดแม่
โอ้ย เมื่อดอกใส่บาตรก้อนตั้งใจมาแล้วนั่นน่ะ
บ่เมียใส่ก็ได้บาทแต่พระที่นั่นหน้าแต่ของไตหามาเถอะ
แน่น
ห่วย
แห้งเว่าแห้งล่ามเลยเจ้าบอกกับบ่ฟังเลยมันสิบาปน่ะ
มึงไม่เถอะ ทั้งพระทั้งยังด่ามันตายบ่ได้มึงนี่
เนี่ย เป็นหยัง
พระผู้หายตายไปเถอะ
เฮ้ย
ปากกะเบ้อเบ้อ
Hi.
เอาใส่บาตรข้าวเดียวจังข่อยบอก
หันหน้าไปทางพุ่น หันไปหาพ่อหาแม่ไปทางนี้
เฮ้ย เจ้าอยู่ทางอย่างตั้ง
เอา กูบอกผัวกูไม่ได้บอกมึงดอกพระ
โอ้ย
นั่น
ว้าวท่าไหนเนาะเจ้ากระไดเนาะพระเนี่ยนะมันสิบาปเฮ้ย
ขอโทษหลวงพี่เห็นบ่น่ะมันล่ามป่ามาได้บ่เนี่ยเอามาเลยครับอ่ะ
เอาเอาล่ะอย่าให้หลายทำบุญทำทานนั่นเฮ้ย
เป้าใส่มันแล้วมันทั่วเนี่ย น้ำคัน นั่น
ไปยัง
สันนี่บานี่
ไปยัง
ข้าจะเฮ็ดบุญเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็มากลัวนะได้บัด
ไปยังอีกเขา
ลูกปวดเงียว
เฮ้าคือหัวมันปวดเหี่ยวด้วยนี่
มันข้อแข็ง
โอ้ย
เงียวบางนี่มันมีคนนะเถ่านะมีแต่ผ่าดอกเงียวหล่นละ
เออเออฝ่าเอาเหี่ยว ฝ่าเอาเหี่ยวเหี่ยวลูกสิเหี่ยวเสียผาเร็วเร็วเร็ว
สุดไปลูกสุดละดิ
ไม่กอด
พ่อละพ่อละพ่อละ พ่อละ เอาไว้เอาไว้เอาไว้เฮ้ย ลูกสิเป็นนิ่วเบนของลูกแห้งไหล
เรียบร้อย
ล่างเนี่ยละมือน่ะนะ
เอา สิล่างให้ยังภาษาหำลูกซื่อๆไหม
โอ้ยโจกเขาใส่บาทเนาะ
เวลาเขากินเข่ากินเด้อลูกขี่ทั้งข้าเข่าทั้งกินทั้งขี่นะค่ะทั้งเข่าทั้งขี่นะค่ะ
โอ้ยอันนี้ก็สิทำบุญเนาะคือเจ้าก็ได้เนาะโอ้ย
โอ้ยเอามา พาไปเห็นดอก เขาก็ไม่เงี้ยสังพอสังเมมแต่ที่เนี่ย
เงี้ยละลูกหนึ่งตะเดือกกระดอเจ้าฝ้าวไปหยังเฮ้ย
ใส่เมียนเพราะต้องเข่าก็เข่ากูดอก
โอ้ยพ่อละ
เอีย ไปเลยนะ ห่วย เบ้าที่เขา ห่วย สาธุ
ไม่หยังเท่า
เท่า
ไม่หยัง
โมเมนก็เครียดหลายติฮะ
เป็นหยังล่ะ
เหลียวมังก้นบาดหนาอีหน่อยเต็มบาดมูลูอยู่โลด
เฮ้ยจะไปคิดพ่อเขาเฮ็ดหยังเลยตั้งใจทำบุญทำทานไปหยังเลยโอ้ย
ติสาธุ เอา
ไปหยังเท่า
แต่ว่าจะหาข่อยหาข่อยยังมาขึ้นนอนหันหน้าหาข่อยนี่เด้อ
โอ้ยก็หันหาปานนั้นล่ะจนว่าได้ผู้หนึ่งเหรอเฮ้ยเจ้าก็ได้
ได้ผู้หนึ่งกูก็ข่มขืนเอาตัว
เฮ้ย
มัน
หูโตอีกว่าอยู่ของ
สาธุ เอา
ไปหยังเท่า
ไก่มือมาอีกแล้วเด้
มือหยังเท่า
จักสองพันหานี่เด้
เสียวไปหยัง
สี่เลข
เฮ้ย งวดว่าหันเบิดแต่ว่าสามพันพุ่นน่ะ
วายเขาถือกูนะค่ะ
ถือเท่าไหร่เนาะ
สามร้อยห้าสิบ
เฮ้ย
สาธุ เอา
ไปหยังเท่า
บริใส่บาทโดนเร็ว ข่อยลืมไหมใส่เข่าก้อนใส่ปากกระป๋องก้อน
ใส่เข่าก้อนน่ะล่ะจกเขาออกไปแล้วเขาแห้งสิเย็นเขาแห้งสิเย็นอยู่
ติ สาธุ
ไปหยังเท่า
เท่า
ไปหยัง
ฝาบาทถึงมือ
เฮ้ย
ไป ห่วย ตาแตกบ่มื่นติ ฝาบาทถึงมือฉันนะเจ้าค่ะ
ไปยังก็จะว่ามื่นก็ตั้งใจมันถือตัวน่ะนะ
ไปยังบ่ดิ
ดีไปยังก็มาจับฟาดหน้าผากคุณ สิตายที่ยังมาบอกกันมาแล้วก็ยังมาใส่บาตรนั่น
คนจะรับเสียนะ
เสียก็เสียพวดคนเปิดสามตีเทียแล้วเว้ย
จะยากได้ไหม
ลูกก็ได้ผัวก็ได้แล้วไงพ่อจับควบหรือไปยังบ่จับควบเสียเจ้า
ได้ลูกกับได้ผัวบ่เกี่ยวกับหอจากความนะค่ะเพราะว่าฉันเคี่ยวตะยี่หน่อยเองค่ะ
ข่อยบ่ได้บอกว่าเจ้าเขี้ยวบ่เขี้ยวก็บ่เลี้ยงการใส่บาตรเจ้าน่ะมันเห็นว่าถูก
เป็นหยังบ่ดิ
ใส่บาตรพระก็ถอดเกิบใส่ได้ไปหยังนั่น
อยากได้เกือบ
ทำบุญรถเถ่า
สิบเก้าบาทก็เบ้าจักกาซื้อ
ทำบุญรถเถ่าฮะเทียได้บุญ
ให้ก็ได้ภาษาเกือบซื้อ
เนี่ย ผมมาตายยังมันเนี่ย
เอา ก็หลวงพี่มาถอดเกือบใส่บาทนี่ไปออกผัดวาไหม
ไปบอกเจ้าถอดเกือบไว้แหละย่างตีนเป้ามาใส่บาตร
เมนบอ
เออ ปึกใส่ก็ที่บอกคาบเกือบใส่บาตรนี่มันนี่
เอาเท้าอุ้มลูกไว้ จะเป็นหยากเนาะ บ้าเลยนะ บ้าจะเป็นกระบังอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เป็นได้เถ่า
คือเหม็นสั่งพอสั่งเมมึงเถอะ เบิ่งได้แบบป่าลูกโป่งด้วยล่ะนั่นบ่ต้องสองร้อย
ได้หยังละเถ่า
อมยิ้ม ลืม สาธุ สั่ง ผ่าบลอ
เหมือนเดิม
เจริญพร
เอาให้พ่อนคือว่าเหมือนเดิมยังสั่นเถ่า
มันเกลียด
อาตมาเจ้าค่ะ นี่กลมก่อนนะเจ้าค่ะ
ทุมีหรอกนี่กรมนิมนต์
ดิฉันพูดไทยเจ้าค่ะ
โอ้ยไทยเขาก็นิมนต์คือกันล่ะ
ไม่เหมือนกันเจ้าค่ะ นี่ มะนาวนี่ ภาษาอีสานเรียกลูกมนมน
อืม
ภาษาไทยเรียกลูก
กลมๆ
นั่นเลยนะดิฉันพูดไทยด้วยเลยบอกว่านี่กลมไงเจ้าค่ะ อะ แล้วใครตามมาด้วยเจ้าค่ะ สามีเหรอ
นั่น ขี้กากจ่อปากนะแม่เนาะบอกไปทั่วทีบ
ก็เห็นมาด้วยกันนี่
มาทำตัวมันเป็นสังฆังไหม
ฮะ
สังฆังเด็กวัดนั่นน่ะ
สังคัง
อืม สังกะลี กูที่ว่าสังฆังมันผิดไผไผบอกมันเป็นหลาย
หน้าตาเหมือนแฟนหนูเลย
แฟนอย่าง
มีแฟนเกาหลีหน้าตาเหมือนสังคังนี่แหละ
มันไปเฮ็ดหยังก็สิได้ฮอดแฟนเกาหลีปานนั้นเดี๋ยวนี้
ไปอยู่เกาะหมุยมาเจ้าค่ะนี่เพิ่งลงเคียงกระเป๋าลากเนี่ย ไปอยู่เกาะหมุยมามีแฟนเกาหลีหน้าตามันสังคังนี่แหละ
ที่
เจ้าค่ะ
มันซื้อวางได
ชื่อเพราะเจ้าค่ะ
ซื้อคือสังฆังข่อยบ่
ไม่ แฟนเกาหลีชื่อ ยุงชุมจัง
หื
ยุงชุมจัง
ยุ่งซุ่มจัง
เจ้าค่ะ
สิแลนแววตายยังไก่หอดเกาหลีปานนั้น
ทำไมเจ้าค่ะ
อยู่ห้องน้ำโรงเรียนก็บ่อึดยุ่งอ่ะนะ
เปลี่ยนชื่อตามสามีแล้วนะเจ้าค่ะ
เจ้าเนี่ย
เจ้าค่ะ
ซื้อวางได
ชื่อ เคียวจังกู
คืออยู่ดอก ไปไหนล่ะพวกมาน้ำเหรอเนี่ย
อย่าแล้วแฟนเกาหลีงี่เง่าเคียวจัง
ไปไหนล่ะพวกมาน้ำเหรอเนี่ย
อย่าแล้วแฟนเกาหลีงี่เง่า
เนี่ย
ตอนนี้มีแฟนญี่ปุ่นรู้สึกจะเป็นเจ้าของบริษัทอูมามิด้วยเจ้าค่ะ
รถเกี่ยวเขาน่ะ
มันได้สองผัวแล้ว
ไม่ใช่
เขาผู้งามเนาะ
ผงนัว
นี่ยังผงนัว
ผงชูรสเจ้าค่ะ
ผงชูรส
เจ้าค่ะ
ซื้อวางไหนแบรนด์ญี่ปุ่นน่ะนะ
แฟนญี่ปุ่น
อืม
ชื่อ ฮูชิกุนิ
หูขี่กูนี่มันจะว่า หัวซื้อหูขี่กับบอกคนนั่งอีผีมึงเอ้ย
บินด่วนมาจากเกาะหมุยตั้งใจจะมาทำบุญโดยเฉพาะวันนี้มีของดีของแท้จากเกาะหมุยจะมาทำบุญ
อืม
รอสักครู่นะเจ้าค่ะ
หุย
อืม
รอสักครู่เจ้าค่ะ
สงสัยซ่องผาปลาคักคัก
เออเขารวยเนาะ
ของแท้จากเกาะหมุยนะเจ้าค่ะ
มันได้ผัวฝรั่งป่าผัวคนไทยขี่ทุกข์ขี่ยาก
เออบอกไปทั่วเขา
ใส่ละยาม
โอ้กระเป๋าไหม
ยามพวงติกระเป๋าตัวเนี่ย ไพ่มาตายยังมานี่
อาตมาเจ้าค่ะ
มาบินบาทเขากับไพ่ยามตัวบักฮากินหัวมึง
อาตมา นี่เจ้าค่ะ ของแท้จากเกาะหมุยนะเจ้าค่ะ ไม่ได้ต่อยไม่ได้มิ่น มันหล่นเองเจ้าค่ะ ทำขนมไทยๆอร่อยนะเจ้าค่ะ อย่าทำหน้าบึ้งสิเจ้าค่ะ ดิฉันจะไม่ได้บุญเจ้าค่ะ ยิ้มแล้วก็เปิดฝาบาทด้วย ทำก็ไม่อยากได้งั้นแหละอืมอย่างนั้นแหละเจ้าค่ะ ว้าย เต็มมุลู่เลย <laughs> ที่วัดมีพระกี่องค์เจ้าค่ะ
องเดียว
องค์เดียว
อืม
เอางี้แล้วกันเย็นนี้จะกลับเกาะหมุยเดี๋ยวไปขึ้นเคียงไม่ทันมีของแท้จากเกาะหมุยอีกชุดใหญ่จะทำวัดนี้ให้หมดไปเลยเจ้าค่ะรอสักครู่นะเจ้าค่ะ
ว่าแล้วสวยตะเงียนหลังแรกแล้วมือนี่
มันบ้าเหลวบ่ะ
เขาได้กองมาหลายเขาได้
มึงเห็นว่าบะเนี่ย มันใส่ได้เพราะกระเป๋าถอดผ้ามือนึงบะเนี่ย เข่าของก็ได้ปั้นเดียว
อาตมาเจ้าค่ะ
จักมันไพ่มาแหมมอย่างนอก
ชุดใหญ่เจ้าค่ะ ชุดใหญ่จากเกาะหมุยกินไม่หมดก็ปลูกนะเจ้าค่ะเอาแนวมันเจ้าค่ะ ขึ้นเคียงมา
บ่เอาไว้วัดอื่นน้ำตี
ไม่เจ้าค่ะจะทำวัดนี้ให้หมดไปเลยเจ้าค่ะ
วัดนี้เมดมองใส่ละแม่
มีที่ใส่เจ้าค่ะ
ใส่ใส่ละผมบ่ได้เอายามมามือนี่
นิกลมอาตมาก้มลงสิเจ้าค่ะ
หืม
นิกลมก้มลงเจ้าค่ะ ก้มลงน่ะที่ใส่เยอะแยะเฮ้ยนี่นี่นี่ คนโตเน้นเตนเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทำบุญต้องอธิษฐานถ้าไม่อธิษฐานจะไม่ได้บุญขออธิษฐานแป๊บหนึ่งนะเจ้าค่ะ
อืม
สาธุแม่ หันแม่นตายแน่นแต่เจ้าให้โศกเข้าข้างกระเทยเท่าได้ผัวผู้บ่าวสังกะลีน้อยเน่แม่ จุงชงจังฮะอาตมาจะรีบไปไหนเจ้าคะ
เต็มแล้วก็ติกลับตัว
ไม่ใช่อย่างนั้นอีฉันทำบุญแล้วอีฉันก็อยากจะได้พรนะเจ้าค่ะ
หื
ขอพรก่อนเจ้าค่ะ
เอาบ้านได้ติ
ยังเจ้าค่ะ
ไปลืมตัวหลักกันนะ
หืมทำไมชี้ลืม
นั่งถ่าข้าวนึง
เร็วๆนะเจ้าค่ะ
มันลืม
ฉันฟ้าวยะถา
นาน ของข่อย
ฉันพูดเลย
ถ่าข้าวนึง
เจ้าค่ะ
ห่วย
อุ้ยดุจังเลย ที่กระเป๋าไปเลยไม่เลย
ไม่ยังมาดิ
จะมาเกาแม่มยังหนีมก็มาเกาทั้งหลังคุณ
ผมคันทั้งหน้าไปเกาทั้งหลังมันที่เศร้าทีครับ
ภาคมึงกูบอกมึงไปเกาหลังเวทีมึงเกาหลังมึง
ซีมา
เร็ว
ซีมาสื่อไม่ท้าได้ตลกพี่
ซื้อมาแล้วกว่าท่าของมันเหมือด ได้แล้ว <coughs> มันเอามือขึ้นที่ล่ะ
เจ้าค่ะ
ตั้งอกตั้งใจมันดี
เจ้าค่ะ
เดินทางไกลอยู่เจ้าน่ะเอา
เจ้าค่ะ ฮะ อาตมาเจ้าค่ะ นี่อะไรเจ้าค่ะ
เจ้าขออย่างมัน
ขอพรเจ้าค่ะ
ขอพร
ใช่
เสียใจหลายๆเลยอาตมาไม่ได้ใส่พรอาตมาใส่สิตาเอาโลด โอ้ย
สังกะรียังไม่หย่านม
หลวงพี่ <laughs> นี่แบนเจ้าค่ะนี่แบน
มีหยังอีกวะเนี่ย
เอา มีมนมีกลมต้องมีแบน หลวงพี่ขึ้นมากกับพอดีเลยเจ้าค่ะเพราะว่าอีหันอีข้าโอ้อีสันข้าสูนในผัวอยู่ลืมใส่น้ำเจ้าค่ะตายไปซาดนาจะไม่ได้กินน้ำนะเจ้าค่ะเดี๋ยวบุญนี้นะหลวงพี่กลับมานะเจ้าค่ะ
เอาไปใส่เท่า เอาไปใส่เท่าเอาไปใส่
ไม่อย่าง หลวงพี่จะกลัวหญิงโก้ทำไมเจ้าค่ะ
มันทุกเกินขนาดนะเนี่ย
ไม่อย่างพี่
คือว่างแห้งแท้
อีฉันย่านถือผ้าเหลืองย่านบาปรอบที่สองเจ้าค่ะ
ขวดน้อยๆก็นี่บ่มีเตี่ย
มี แต่ว่าอีฉันยังไม่ได้บุญหลายเลยกว่าไง
โอ้อยากได้บุญหลาย
จ้ะ
มันคือบ่อถังแดงผุนมาใส่
จะถ่าได้มีอยู่ที่หลังบ้านฉันน่ะ
อยากได้บุญหลายๆตายไปสาดนายน้ำท่วมปอดมันตายดับเนี่ยเหมือนเทียนโลด
โอ้ย
นั่นน่ะเลย
คุณโอเค
ลูกนึงแล้วนี่
เบบี
เบบีสันแขงป่ะเด้อเหรอ อีพี่บ้า
ทำไม
อันนี้เป็นผัวกูนะค่ะเนี่ย
ผัวเธอนะแฟนเก่าฉันนะยะ
แฟนเก่ากระช่างมันเป็นผัวกูนะเหี้ย
อย่าเมื่อไหร่บอกด้วยแล้วกัน
ถ้ามาอีหมาลาย
ยินดีรับเด่นคืนเสมอยะ